สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทาง FC ชายใหญ่ทุกท่านเช่นกันนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาไปดูอาจารย์นุสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วัน ที่เขาย้ายรถมานะครับ เราไม่ได้มาด้วยกันเลยครับ ไม่ได้มาเลยไม่รู้ทำงานที่ไหนครับ ตาม GPS มานะครับ อีกนะครับไปลงกันไปครับ สูงหน่อยครับวันนี้ ผมเอาเจ้าตีนโตมาครับ นี่นะครับ วันนี้ผมเอาไอ้ตีนโตมานะครับ เพราะรถอีกคันแม่บ้านเอาไปส่งอาจารย์แกะกลับบ้านนะครับ แล้วก็ แวะนอน ที่บ้านยายนะครับ พาหลานไปหายาย นี่นะครับ ผมเอาคันนี้มา ไอ้ตีนโตนะครับ เทเลอร์เขียวสดใสนะครับ วันนี้ กินอาหาร เหลี่ยมกันก่อนนะครับ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว โซดา โอ้จันนุ เปิดไฟทำงานเลยครับ ยังไม่สว่างเลยยังไงนี่ อันนี้รถในหน้านะครับนี่ Ford 6610นี่ครับเจ้าเอฟเฟกต์ของเรานะครับ ยังไม่ได้ไปเสียค่าปรับเลยครับ ขนส่งจับ ดัดแปลงสภาพรถนะครับ ผมไปเสียแล้วแหละไม่ใช่ว่ายังไม่ไปเสีย แต่เขาไม่ให้เสียครับเขาต้องให้เอารถไปตรวจสภาพด้วยนะครับ เราจะต้องถอดออกทั้งหมดนะครับนี่ หมวกไฟหลังคานะครับบังฝุ่น ที่ยื่นๆเนี่ยต้องถอดออกให้หมดนะครับทำให้สภาพปกตินะครับ ถึงจะยอมให้เสียค่าปรับนะครับ ถ้าตำรวจภูธรทำ แบบขนส่งนะครับผมว่าไม่มีใครแต่งรถหรอกนะครับ ตำรวจภูธรก็ เสียค่าปรับเอาตังค์อย่างเดียวครับไม่ได้สนครับเอาตังค์อย่างเดียวครับ เสียค่าปรับอย่างเดียวครับ200 200 400นะครับ แล้วก็ผ่านไปวันหลังเจอกันใหม่ก็ค่อยเสียกันใหม่นะครับ โอกาสที่จะเจอกันมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็หลบก็เลี่ยงกันไปนะครับ แต่ขนส่งนี่ วิ่งผ่านกันจอดขวางเลยนะครับ โอ้ กี่ตักครับนี่4ตัก5ตักก็เต็มแล้วนะครับ อ้าวตายแล้วตายแล้ว อันนี้สงสัยเมานอนกลับบ้านไม่ได้นะครับนี่ โอ้ได้อะไรด้วยนี่ โอ้ ปลา ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะได้บอกอาจารย์นุให้ ปิดไฟด้วยนะครับ ปิดไฟด้วย ปิดไฟ ตั้งแต่เอามานี่ผมเปลี่ยนสายไฮดรอลิกไปเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เหลืออีกเส้นหนึ่งด้านบนนะครับยังซึมๆอยู่เดี๋ยว ซื้อมาแล้วแหละเดี๋ยวกลับไปก่อน จะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็เห็นสายอยู่ที่โคนบูมมันร้าวๆนิดนึงแต่ยังไม่ซึมหรอกครับแต่ผมว่าจะเปลี่ยนไปเลย วันนี้นะครับวันนี้ ประมาณเที่ยงบ่ายๆนะครับ รถใหม่ ของทีมงาน ชายใหญ่นะครับ จัดมาเสริมทัพอีก1คันนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมาจาก จังหวัด พะเยานะครับอำเภอเชียงม่วน มาสู่อาณาจักรชายใหญ่ครับเสริมทัพครับ มาอีก1คัน เมื่อเช้าเนี่ยผมโทรถามคนขับ บอกว่า อยู่ถึงอำเภอ อะไรนะ อำเภอ อำเภอจำไม่ได้แล้วแต่อยู่ที่จังหวัดถึงนครสวรรค์แล้วแหละนะครับน่าจะบ่ายๆคงจะถึงที่บ้านนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ เป็นรถ คันแรกนะครับที่ผม ซื้อ โดยไม่ต้องไปดูนะครับ แล้วก็วันรับรถผมก็ไม่ได้ไปครับโอนตังให้ตั้งแต่หลายวันแล้วแหละผมโอนตังให้เขาหมดตั้งหลายวันแล้วแหละ นะครับ แต่ว่า ยังไม่ไปรับรถ สักทีนะครับพอดีมีรถพวก ผ่านพอดีครับให้ใส่มาให้นะครับ ครั้งแรกผมว่าจะเอาเจ้านี่แหละเขียวสดใสเรานี่แหละ ไปรับมาแต่ ยังไม่ว่างสักทีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ชายใหญ่หน่อยสิ <laughs> โอ้ย หวัดดีอะไรหวัดดีไม่ยกมือไหว้ คนไทยหรือเปล่านี่ แกหางานให้ครับ บุญโทน หางานให้ทำตลอดนะครับทางรถเกี่ยวรถแมคโครนะครับ นี่เป็นงานทอยคือพื้นที่ตรงนี้มันสูงนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นมันต่ำ แล้วก็ ย้ายดินไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าใช้รถไถเนี่ยมันก็ใช้เวลานานครับ ดันมากว่าจะหมดเนาะตามมุมมันก็เอาเก็บยาก เขาเลยเลือกใช้วิธีที่เอารถดำรถแมคโครทอยดีกว่านะครับ ได้ไว แล้วก็ ราคาก็ไม่ได้หนีกันนะครับค่าทำงานนะครับเพราะรถไถกว่าจะดันมานี่ มันก็มาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ หกเหี่ยเรี่ยราดนะครับ ตอนนี้เราก็ ครั้งเดียวก็มาถึงที่เลยแล้วก็รถไถปรับตามอีกนิดหน่อยครับ เตรียมพื้นที่ที่จะทำนาปรังนะครับ ปีนี้รถเกี่ยวน่าจะได้เกี่ยวนาปรังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถามในหน้าดีกว่าว่า เที่ยวละเท่าไหร่นะครับ ลูกพี่ เที่ยวละกี่บาท เที่ยวละกี่บาทนี่230พร้อมดัน โอ้230พร้อมดัน หน้าใครนี่
ครับ
นั่นแหละเจ้าของนาคือใคร
ตะบูน
นาตาน้องๆอยู่ตรงไหน
อ่ะเดี๋ยวจอด
ทำจบไปแล้ว
ยังทำจบแล้วเขาทำจบแล้ว ยังไงขวด
ขุดหมดแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
แล้วอยู่อันนี้ขวบ นี่ก็นี่นู่น
ไอคนนั้นเมาบ่
ฮะ
นอนเอเลียเดียนนะ
จากตายแล้ววะ
โอ้ มาโคขุดฝังเลยบ่ อาจารย์เปิ้ล ล้างเสลี่ยมเลยนะครับ คันนี้ลิตรสี ลิตรละ 12,500 บาทนะครับนี่ โอ้ตัวเอสครับ ไม่ต้องเสียงดังแล้วครับเงียบๆ ไม่ต้องไปเสียงดังโป๊ดๆปัดๆหรอกครับมัน ผมไม่ชอบแล้วทุกวันนี้เมื่อก่อน ตอนเล่นรถใหม่ๆก็ ทำท่อดังอยู่ครับท่อฮะ แต่มันพูดถึงมันก็ขับสนุกดีนะท่อดังมันก็ขับสนุกอยู่ แต่มันก็มีวิธีการนะครับขับให้ดังก็ได้ไม่ดังก็ได้นะครับ ลากเกียร์หน่อยก็ดังแต่ถ้ามันพอถึงช่วงมันจะดังแล้วก็เปลี่ยนเกียร์มันก็ไม่ดังแล้วครับ อยู่ที่เทคนิคนะครับ เดี๋ยวทอยดินแปลงนี้เสร็จว่าจะให้อาจารย์เปิ้ลไปถอด อะไรแต่งออกให้หมดนะครับ ทำเป็นรถเดิมๆปกตินะครับ เดิมๆครับเดิมๆ เข้ากี่เที่ยวลุย
เที่ยว
50 เที่ยว50 เที่ยวก็
สมมติหนึ่งว่า
52เป็น10 10,000 53 15 11,500 บาท
อยากวิ่งดินนะ
ฮะ
วิ่งดิน
วิ่งดินอยู่ไหน
บอกมา
เอาดินตรงไหน
บอกมา
เอารถดำตรงไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวผมจะแปลภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าหากินไม่ได้เก็บดอกเพราะแต่ได้ใส่ <laughs> แปลเป็นภาษาอีสานนะครับหากินไม่ได้เก็บดอกเพราะแต่ได้ใส่
ฟังอยู่ว่าเจ้าของแป๊บเดียว
นี่นะครับมาถึงก็ให้ตังค์อีกแล้วนะครับนี่
หมด
ไม่รู้จะไปใช้อะไรยังไม่มีธุระจะใช้เลยครับนี่
ใช่เลย
<laughs> โอ้
พอยัง50
เอาไปก่อนก็ได้ยังบ่มีธุระใส่ไหมโอ้ย
เอา
<laughs> โอ้ตายตาย
8 9 10
อันนี้เงินค่าอะไรนี่
2 3 4 5 6 8 9อ้าวลืมแล้ว
19
นี่
เออ
1 1 2 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 5 6 8 9 50
วิ่งทอยคันเดียวครับ เพราะว่า รถดำที่เหลือวิ่งอีกงานแปลงใหญ่อยู่นะครับ ที่นู่นรถดำก็ไม่พอเหมือนกันนะครับ หาคนขับรถไถครับ ชายใหญ่หารถคนขับรถไถ หนึ่งคนแมคโครหนึ่งคนนะครับ ขอฝีมือสักหน่อยนะครับ ไม่น้ำลายนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ